แอร์โฮสเตสสาวลาออกกลับบ้านนอกมาเลี้ยงหมูเปิดรายได้สองเดือนคุ้มค่าเหนื่อยแม้งานทั้งหนักทั้งเหม็น South China Morning Post รายงานเรื่องราวของแอร์โฮสเตสสาวชาวจีนที่ลาออกจากงานและย้ายกลับบ้านเกิดเพื่อเลี้ยงหมูทำรายได้ถึง สองแสน หยวน ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น บาทภายในสองเดือนหยางยันซีวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเกิดในครอบครัวชนบทในมณฑลเฮหลงเจียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนหลังจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยหยางทำงานเป็นแอร์โฮสเตสกับสายการบินในเซี่ยงไฮ้เป็นเวลา ห้า ปีแต่ในช่วงที่บริษัทประสบปัญหาเธอได้รับเงินเดือนเพียง สองพันแปดร้อย หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเธอตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อกลับไปดูแลครอบครัวหลังจากทราบว่าพ่อแม่ของเธอต้องประหยัดค่าใช้จ่ายยอและกู้หนี้เพื่อสนับสนุนการใช้ชีวิตของเธอในเซี่ยงไฮ้ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เมื่อหยางทราบว่าแม่ของเธอแอบเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้งเธอรู้สึกผิดและเลือกกลับบ้านโดยกล่าวว่าพ่อแม่ของฉันมักบอกแต่เรื่องดีๆและปกปิดเรื่องไม่ดีตอนนี้ฉันอยากอยู่กับพวกเขาและไม่อยากอยู่ห่างบ้านอีกต่อไปในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม หยางเริ่มเลี้ยงหมูโดยรับช่วงต่อฟาร์มจากญาติพร้อมแชร์ชีวิตในชนบทผ่านวิดีโอบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านคน แม้การทำฟาร์มจะหนักและมีกลิ่นเหม็นเธอยังคงมุ่งมั่นและกล่าวว่าฉันทำงานจนปวดหลังและเอวทุกวันแต่รู้สึกเติมเต็มที่ได้อยู่กับครอบครัวรายได้จากการขายหมูสัตว์เลี้ยงอื่นๆและการจัดการบัญชีโซเชียลมีเดียช่วยให้เธอทำเงินกว่า สองแสน หยวนในเวลาเพียงสองเดือนเธอยังวางแผนขยายฟาร์มเปิดร้านค้าเฉพาะทางและสร้างโรงแรมในอนาคตเรื่องราวของหยางได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ผู้ใช้รายหนึ่งชื่นชมว่าความกตัญญูของคุณน่าชื่นชมหญิงสาวที่กล้าหาญและฉลาดจะประสบความสำเร็จในทุกอาชีพที่เธอเลือกกรณีของหยางสะท้อนถึงแนวโน้มที่คนรุ่นใหม่ในจีนให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตและความสนใจส่วนตัวมากกว่าการยึดติดกับความสำเร็จในอาชีพแบบเดิมนอกจากนี้ยังมีตัวอย่างอื่นๆเช่นนักศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชิงหวาที่เลือกเรียนทำอาหารในโรงเรียนอาชีวะหรือกลุ่มนักศึกษาปรัชญาในมณฑลกวางตุ้งที่ขายไส้กรอกอย่างในร้านอาหารริมถนนพร้อมแลกเปลี่ยนความรู้ทางปรัชญากับลูกค้า